โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาทวนเรื่องการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบ หรือกฎลูกโซ่นะครับ ก็คือจะใช้แทนคลิปที่ผ่านมาเนาะ คลิปก่อนหน้านี้เพราะว่ามันมีการผิดพลาดนิดนึง เนื่องจากมันเวลามันจำกัดนะ อ่ะ มา เรามาลุยเลย ข้อหนึ่งจำไว้นะลูก ฟังก์ชันประกอบหรือกฎลูกโซ่เนี่ย มันจะมีไส้ใน สูตรมันว่าไงลูก dy อ่ะ dy by dx เท่ากับ dy by du คูณ du by dx ตอนนี้ให้หนูเนี่ย ที่ครูวงกลมเนี่ย ก็คือเอาตัวนี้มาแทน โดยเนี้ยเอา y มาแทน อันนี้คือเอา u มาแทนเนาะ อ่ะ หา u กันเลย u คือไส้ใน ไส้ในคือ 5x กำลัง 4 บวก 7x กำลัง 2 ลบ 15 อันนี้คือไส้ใน โอเคไหมไส้ใน จากนั้นเราให้อีไส้ในเนี้ย อีไส้ในเนี่ยเป็น u แล้ว ดังนั้น y ก็เลยเท่ากับ u ยกกำลัง 6 ตอนนี้เรารู้ y รู้ u แล้ว แล้วก็แทนค่าเลย dy by dx เท่ากับ dy by du คูณ du by dx โอเคยัง อ่ะ จากนั้นมาดูลูก ตรงนี้เราแทนลูกแทน y y เท่ากับ u กำลัง 6อ่ะ u กำลัง 6 คูณกับ du u เท่ากับเท่าไหร่ u เท่ากับ 5x กำลัง 4 บวก 7x กำลัง 2 ลบ 15 แทนค่า ดิฟ 6u กำลัง 5 ใช่ปะเตะลงมา เตะลงมา คูณแล้วลดลงไป 1 คูณกับ 20x กำลัง 4 บวกกับ 14x จากนั้นเนี่ย ตอนนี้เราดิฟเสร็จแล้วปุ๊บ แทนค่า u เหมือนเดิม u มีค่า x กำลัง 4 บวก 7x ลบ 7x กำลัง 2 ลบ 15 คูณกับ 20x กำลัง 4 บวก 14x จบ สเต็ปง่ายๆ หา u คือไส้ใน เขียน y แทนค่า ดิฟเสร็จแล้ว เปลี่ยนรูป โอเค อ่ะ ต่อไปมาดูข้อ 2 ข้อ 2 จะพิเศษ มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งคือรูปแบบของเศษส่วน ถ้าเกิดเจอแบบนี้ครูจะให้หนูทำไงลูก คือให้หนูเปลี่ยนรูปก่อน เพราะว่าจะได้ไม่ต้องใช้การดิฟผลหาร มันจะยุ่งยากเนาะ เตะขึ้นมา เตะขึ้นมาเป็นไงลูก เลขชี้กำลังต้องติดลบ เห็นไหมเนี่ย อ่ะ จากนั้นมาหา u ให้ครูหน่อย เปลี่ยนรูปนะกำลังจะหา u นะ ตอนนี้ u เราคือไส้ใน ไส้ในคือตรงเนี้ย ไส้ในคือ 5x กำลัง3ลบ 7x เมื่อเราให้ตรงนี้เป็น u แล้ว ดังนั้น y ก็เลยต้องเปลี่ยนไปด้วย y ก็เลยเท่ากับ 12 u กำลังลบ8โอเคปะอ่ะ จากนั้นเรารู้ y รู้ u แล้ว สูตร dy by dx เท่ากับ dy by du คูณ du by dx ลายมือตรงข้ามกับหน้าตานิดนึงเนาะ มันก็เลยแบบ ขี้เหร่ขี้เหร่หน่อย โอเค มา จากนั้น หา y หา u เสร็จแล้ว แทนค่าลูก ดูตัวนี้ dy y เลยเท่ากับ 12 u ยกกำลังลบ8คูณกับ ต่อไปแทนตัวนี้ d 5x กำลัง3ลบ 7x โอเคยัง อ่ะ จากนั้นแทนค่าเสร็จทำไงลูก ดิฟได้ลบ96 u กำลังลบ9คูณกับ อะไร คูณกับ 15x กำลัง2ลบ7โอเคไหมอ่ะ จากนั้นเนี่ย หนูเสร็จละ ตอนเนี้ยดิฟเสร็จแล้ว เปลี่ยนรูปลูก เตะครูบอกแล้วใช่ไหมว่าเลขยกกำลังเนี่ย เลขชี้กำลังห้ามติดลบ เปลี่ยนรูปซะ เตะลงไปข้างล่างก็เลยกลายเป็นยกกำลัง9อ่ะ แล้วก็แทนค่าซะ u เท่ากับ 5x กำลัง3ลบ 7x ยกกำลัง9อ่ะ คูณกับ 15x กำลัง2ลบ7อ่ะ ตอบ โอเคไหมอ่ะ ต่อไป ข้อ3 ข้อ3เนี่ยมันจะไม่เหมือนคนอื่นเขาเนาะ มันจะมี2วงเล็บ เห็นปะถ้ามี2วงเล็บปุ๊บเนี่ย u หนูก็ต้องมี2ตัว อ่ะ u คือไส้ใน ไส้ในคือไส้ใน ไส้ใน u 1วงเล็บที่1คือ 3x บวก7 u 2เท่ากับ 5x ลบ2เห็นไหม ต่อไปได้ u ละ ตรงเนี้ยเราเปลี่ยนเป็น u ดังนั้น y 1ก็เลยเท่ากับ u ยกกำลัง3 y 2ก็เลยเท่ากับ u ยกกำลัง4 โอเคไหมอ่ะ จากนั้น รู้ u รู้อ่ะ แทนค่า dy by dx เท่ากับ dy by du คูณ du by dx อ่ะ ก็ได้เท่ากับ อันนี้แทน y ลูก เอาตัวนี้ก่อนนะ อ่ะ แทน y ก่อน y เท่ากับ u กำลัง3คูณกับ ต่อไปแทน u แทน u เลย u ก็เลยเท่ากับ 3x บวก3โอ้ยขอโทษ 3x บวก7ส่วน dx อ่ะ ตอนนี้กรอบแรกเสร็จแล้ว คูณ มาอันที่สอง อันที่สองคืออันนี้นะ d u กำลัง4คูณกับ 5x ลบ2อ่ะ จากนั้นแทนค่าเสร็จปุ๊บ ดิฟ 3u กำลัง2คูณกับ3คูณกับ 4u กำลัง3คูณกับ5อ่ะ จากนั้นมาดู u เอาคูณกันก็ได้นะลูก คูณกันก่อน อย่างเงี้ยคูณกันได้ได้ 9u กำลัง2คูณกับ 20u กำลัง3อ่ะ ก็ได้เป็น ก็วงเล็บเปิด u อันแรกได้เท่าไหร่ลูก 3x บวก7ยกกำลัง2คูณกับ 20 5x ลบ2กำลัง3อ่ะ เสร็จแล้วแค่นี้เองเนาะ ขอให้นักเรียนโชคดีนะลูก โทษทีบอกคลิปนั้นมันรีบ